สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำงานเท่าเดิม เงินเดือนเท่าเดิม แต่เงินในกระเป๋าอยู่ไม่ถึงสิ้นเดือน เมื่อก่อนเงินเดือนเท่านี้อยู่ได้สบายกว่านี้ แต่วันนี้ของกินแพง ค่าไฟแพง ค่าน้ำมันแพง ค่าเช่าแพง ทุกอย่างแพงขึ้นหมด ยกเว้นรายได้ คำถามสำคัญคือ เรากำลังทำอะไรผิด หรือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ วันนี้เราจะคุยกันแบบไม่ใช้ศัพท์ยาก ไม่ต้องเป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็เข้าใจได้ และที่สำคัญจะจบด้วยทางรอดที่คนธรรมดาเอาไปใช้ได้จริง ตอนที่ 1 ทำไมรายได้ไม่โต แต่ค่าครองชีพโตไม่หยุด เงินเฟ้อคือศัตรูเงียบของคนเงินเดือน อธิบายแบบง่ายๆ คือ เงินเฟ้อเท่ากับเงินมีค่าน้อยลง ไม่ใช่เพราะคุณได้เงินน้อย แต่เพราะเงินซื้อของได้น้อยลง ยกตัวอย่างเช่น ข้าวแกงจาก 40 ถึง 60 บาท กาแฟจาก 50 ไปถึง 80 บาท ค่าไฟขึ้นทุกปี แต่เงินเดือนขึ้นปีละ 2-3% พูดตรงๆ คือ เงินเดือนคุณแพ้เงินเฟ้อ โลกหลังโควิดไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ต้นทุนพลังงานสูงขึ้น ห่วงโซ่อุปทานโลกสะดุด สงคราม หรือภูมิรัฐศาสตร์ ดอกเบี้ยสูง เท่ากับต้นทุนธุรกิจสูง เท่ากับของแพง ผลลัพธ์คือ ค่าครองชีพ ล็อกระดับสูงไว้แล้วไม่ได้ลงง่ายๆ ปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่ เราใช้ชีวิตแบบรายได้ปี 2018 แต่ค่าครองชีพปี 2026 นี่คือสาเหตุที่คนทำงานหนักขึ้น แต่กลับรู้สึกจนลง ตอนที่ 2 กับดักที่ทำให้คนยิ่งทำงาน ยิ่งไม่รอด กับดักที่ 1 คิดว่าประหยัดอย่างเดียวก็พอ ประหยัดสำคัญ แต่ถ้ารายได้ไม่โต ประหยัดอย่างเดียวเท่ากับอยู่รอดไม่ใช่ไปต่อ กับดักที่ 2 แลกเวลาเพิ่ม แต่รายได้เพิ่มนิดเดียว OT มากขึ้น ทำงานหนักขึ้น แต่ค่าแรงต่อชั่วโมงแทบไม่เพิ่ม นี่คือกับดักแรงงานยุคใหม่ ทำมาก แต่ leverage ต่ำ กับดักที่ 3 ใช้หนี้เพื่อประคองชีวิต ผ่อนบัตร ผ่อนมือถือ ผ่อนของจำเป็น สุดท้ายรายได้อนาคตถูกใช้ไปแล้ว ตอนที่ 3 คนที่รอดเขาคิดต่างยังไง แนวคิดที่ 1 แยกรายได้แรงกับรายได้สมอง รายได้แรงคือใช้เวลาแลกเงิน รายได้สมองคือใช้ทักษะ ความคิด หรือระบบ คนรอดในยุคนี้ไม่ได้ทำงานน้อย แต่เขาไม่พึ่งรายได้แบบเดียว แนวคิดที่ 2 เพิ่มรายได้ข้างเคียง ไม่ใช่เพิ่มรายได้หลักอย่างเดียว ตัวอย่างที่คนธรรมดาทำได้ ขายความรู้ ทำคอนเทนต์ นายหน้าดิจิทัล AI หรือเครื่องมือออนไลน์ งานที่ทำซ้ำได้ ไม่ต้องลาออก แต่ต้องเริ่มสร้างทางเลือก แนวคิดที่ 3 เงินต้องไหลไม่ใช่นอนนิ่ง เงินสดคือปลอดภัยระยะสั้น แต่แพ้เงินเฟ้อระยะยาว คนรอดจะถามว่า เงินก้อนนี้ทำงานให้ฉันได้ยังไง ไม่ใช่ฉันจะเก็บมันไว้เฉยๆยังไง ตอนที่ 4 แผนเอาตัวรอด 3 ระดับสำหรับคนรายได้เท่าเดิม ระดับที่ 1 เอาตัวรอดทันที ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่เพิ่มคุณภาพชีวิต จัดโครงสร้างหนี้ กันเงินฉุกเฉิน เป้าหมายคือไม่จม ระดับที่ 2 ปรับตัว คือ 6-12 เดือน เพิ่มทักษะที่ตลาดต้องการ หารายได้เสริมที่ scalable เริ่มลงทุนแบบเข้าใจความเสี่ยง เป้าหมายคือหายใจคล่อง ระดับที่ 3 เปลี่ยนเกม คือระยะยาว สร้างรายได้หลายทาง ใช้เงิน ระบบ และเทคโนโลยี ให้เงินทำงานแทนแรง เป้าหมายคือ ไม่กลัวค่าครองชีพอีกต่อไป บทสรุป ปัญหานี้ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะกติกาโลกเปลี่ยนไปแล้ว ในโลกที่รายได้โตช้า แต่ค่าครองชีพโตเร็ว คนที่รอดไม่ใช่คนที่ทำงานหนักที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวเร็วที่สุด และการปรับตัวเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ด้วยการคิดใหม่ก่อน